เขมรนี่พยายามนะ ใช่ค่ะ BM 21 นี่ระดมยิงใส่เราในหลายพื้นที่เมื่อวานทำให้ทหารเราเนี่ยต้องพลีชีพไป3นายตอนแรกก็จะ4ตอนแรก3-1แล้วปาฏิหาริย์จริงๆรอดมันได้1นายนะครับหลังจากนั้นพื้นที่อื่นๆก็คือทุกสมรภูมิดุเดือด แล้วทั้งสองประเทศก็ยังคงยิงกันแม้กระทั่งครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะถึงเดนไลน์นะ ครับเราเผยแพร่ภาพชุดนี้ออกมาเพราะเราไปสกัดยิงที่บริเวณคาสิโนเขาได้รับความเสียหาย เนื่องจากจุดนี้ก็เป็นจุดทางยุทธศาสตร์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ หลังจากแถลงข่าว 11:30 น.มีเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหมโซเชียลโพสต์กันเต็มเลยนี่เพิ่งเกิดขึ้นบอกเพียง30 นาทีก่อนข้อตกลงยิงจะมีผลบังคับใช้ ทหารไทยระดมยิงปืนใหญ่โจมตีซ้ำนะฮะเป้าหมายคืออาคารรีสอร์ทแอนด์คาสิโนและคาสิโนนิมเฮงในอำเภออะละเวงอุดรมีชัยของเขมรนะครับปฏิบัติการนี้ทำให้ตัวอาคารโน่นทั้งสองแห่งซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำศรีสะเกษคาสิโนได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ วัตถุประสงค์เราชัดเจน อันนี้เป็นการทำลายเป้าหมายทางทหาร หลังจากตรวจพบว่าสถานประกอบคาสิโนเนี่ยถูกกองทัพของกัมพูชาดัดแปลงเป็นสถานที่ทางทหารนะครับ แล้วก็มีคลิปที่ชาวเขมรเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับเป็นใครนะฮะหรือไปทำอะไรที่คาสิโนนี้นี่คุณผู้ชมเห็นไหม นี่ครับหลังถูกโจมตีหิวกระเป๋าเดินทางหนีตายออกมาแล้วบนถนนคุณผู้ชมเต็มไปด้วยความเสียหายซากปรักหักพังและเศษกระจกนะครับนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่มีการเผยแพร่ออกมาครับว่าก่อนที่จะถึงข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ค่ะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ได้เห็นตามโซเชียลมาพอสมควรค่ะกับการปฏิบัติการถล่มเขาพระวิหารเนื่องจากอะไรเขมรค่ะ เห็นไหมคะช็อตนี้ ตกลงค่ะเราไม่ได้จะไปทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือว่าไปทำลายโบราณสถานนะคะแต่ว่าเขมรต่างหากล่ะค่ะใช้พื้นที่โดยรอบของเขาพระวิหารนะคะหรือว่าตัวปราสาทพระวิหาร 40 นาทีก่อนที่จะหยุดยิง ทหารไทยก็ทำการยิงปืนใหญ่ถล่มฐานกัมพูชาที่เขาพระวิหารคือจุดนั้นเนี่ยตัวของกัมพูชาทหารเขาอาจจะไปตั้งพวกฐานตั้งปืนใหญ่แล้วก็ปืนครกคือเครื่องยิงลูกระเบิดอันนะคะเพื่อใช้ในการโจมตีทหารไทยก่อนหน้านี้ค่ะและเพื่อเป็นการสกัดกั้นรวมถึงตอบโต้การคุกคามอธิปไตยในนาทีสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ระยะการหยุดยิง 72 ชั่วโมงตามข้อตกลง ก็อย่างที่บอกไปค่ะมีหลายพื้นที่ที่เรายังควบคุมได้แบบไม่เบ็ดเสร็จ 100% ครับ แล้วก็อาจจะย้อนกลับมากลายเป็นฐานทหารกัมพูชาที่จะมาทำร้ายทหารไทยก็เป็นไปได้ เราจึงต้องใช้การโจมตีค่าในช่วงเวลานั้นครับ เอาให้ได้มากที่สุด เพื่อสกัดกองกำลังของเขานะฮะ เราไม่รู้เขาเกิดยังไงแต่ที่ผ่านมามันก็สะท้อนนะถึงนิสัยใจคอ ใช่ไหมถึงความไม่จริงใจอะ แบบนี้นะครับแน่นอน ผู้คนรู้สึกมากกับเรื่องของการเจรจาหยุดยิงแล้ว ก็มีการลงนามกันมีคิดถึงทหารเหมือนกันนะพวกเขาเนี่ยแบกภาระเสียสละทุกอย่างนะฮะเพื่อปกป้องอธิปไตยจะรู้สึกยังไงอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเดากันได้เขาคงรู้สึกไปไม่น้อยความในใจคงไม่รู้สึกน้อยไปกว่าประชาชนทั้งความเศร้าความเจ็บปวดแบบนี้ ล่าสุดครับกองทัพภาคที่ 1 มาโพสต์หลังเส้นตายนะฮะ 12 นาฬิกาคำสั้นๆแล้วก็ภาพที่ แทนใจคำพูดนับล้านนั่นก็คือสดุดีทหารกล้าครับทั้งวิญญาณลมหายใจเป็นของแผ่นดินชีวิตจะสิ้นแต่ชื่อจะจารึกไว้ นี่นะครับ 26 ทหารกล้านะฮะที่พลีชีพในการสู้รบรอบนี้กินเวลาประมาณสัก 20 วันก็ขอสดุดีวีรชนคนที่สละชีพเพื่อชาติครับ คอมเมนต์เข้าไปเกือบ 3,000 ข้อความคุณเอ๋คุณผู้ชม เป็นคำพูดแทนใจเป็นคำพูดแทนความรู้สึกของผู้คนไทยเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการประกาศหยุดยิง 12 นาฬิกา พาไปดูบางคอมเมนต์กันนะฮะบางคนบอกว่า ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายถึงนักรบผู้กล้าเห็นแล้วน้ำตาไหลหัวใจของพวกท่านยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีพวกท่านไม่มีนักรบผู้กล้าแผ่นดินไทยคงไม่เหลือให้ลูกหลานได้อยู่ทำมาหากินคงไม่มีแผ่นดินสยามจนถึงทุกวันนี้ขอกราบสดุดีบรรพบุรุษทุกท่านที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยฮะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์สดุดีทหารกล้าค่ะ ความกล้าหาญของพวกท่านความเสียสละของพวกท่าน เราประชาชนคนไทยจะไม่มีวันลืมวีรกรรมที่พวกท่านได้ทำไว้เลยจะเก็บไว้ในหัวใจตราบเราสิ้นลมค่ะ ครับรักทหารผู้กล้าทุกท่านเกลียดนักการเมืองเอาชีวิตทหารผู้กล้ามาเสี่ยง ทำเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองทำงานลำบากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อประโยชน์เพื่อชาติและประชาชนไม่สบายเหมือนพวกอยู่ในห้องแอร์ไม่รักชาติและประชาชน โอ้โหก็สะท้อนความรู้สึกนะฮะ ค่าอีกหนึ่งข้อความที่ สะท้อนความรู้สึกบอกว่าถ้ามีครั้งที่3ก็ขอให้นายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่นั่งอยู่ในห้องแอร์นี้ออกไปรบบ้างนะคะ กราบขอบคุณทหารที่พลีชีพทุกนายขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอให้ท่านได้กลับมาเป็นนายทหารที่นั่งในห้องแอร์ด้วยเถิดสาธุ นี่แหละครับก็เป็นความรู้สึกของผู้คนคุณผู้ชมฮะ อีกหนึ่งเหตุการณ์คือก่อนเที่ยงฮะก่อนจะหยุดยิงกองทัพภาคที่2ได้เผยข้อมูลชุดหนึ่งออกมาบอกว่าทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดอีกหนึ่งแล้วอันนี้ที่สะสมใช่เป็นขาที่จังหวัดศรีสะเกษแบบนี้นะครับแล้ว ต้องถูกส่งตัวไปรักษาด่วนครับ นี่ครับต้องรีบประสานทีมสกายดรอปจากโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์เพื่อรับตัวนะฮะจากโรงพยาบาลกันทรักษ์ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนื่องจากพลทหารได้รับบาดเจ็บ และสูญเสียเลือดจำนวนมากนะฮะตอนที่ลงจากรถพยาบาลเนี่ยตอนนี้โอ้โหตอนนั้นอาการแบบมันรู้สึกตัวคุณผู้ชมอาการหนักนะครับ ช่วงเวลาประมาณ 11:46 น.ก่อนที่จะถึง deadline หยุดยิงได้รับรายงานว่าพลทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดที่สัตโสมคือพลทหารนฤนาถไพรวันครับวัย 25 ปีสังกัดฐานราบ 3,000 รอ.กองพันย่าโม่ข้อเท้าซ้ายขาดโดน สะเก็ดที่เข่าขวาด้วยนะครับเพจกองทัพบกทันกระแสขอความจริงจังเรื่องนี้ด่วนกว่าจะหยุดยิงกัมพูชาต้องทำให้ได้จริงเรื่องกับระเบิดอันนี้เห็นด้วยนะ เพราะหลังจากนี้ยังไม่รู้จะต้องเสียขาเพิ่มหรือเปล่าไอ้ที่ฝังเอาไว้ ทางศูนย์บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 เลยแถลงสถานการณ์แสดงความเสียใจต่อกำลังพลเหยียบทุ่นระเบิดและถูกยิงในพื้นที่สะสมครับ โดยได้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อขว้างล้างนะฮะกำลังที่ติดอยู่ในฐานของกัมพูชาบริเวณทิศตะวันตกของเขาสะโสมโดยระหว่างการขว้างล้างเนี่ยตัวของพลทหารนฤนาถได้ไปเหยียบทุ่นระเบิดที่ทางเขมรวางไว้บาดเจ็บสาหัสบริเวณขาข้างซ้ายนะครับ ใช่ค่ะเอาจริงเอาจริงแล้วเนี่ยนอกจากนี้ยังมีกำลังพลของไทย อาข้าถูกยิงอีก2นายด้วยนะคะ2นายได้แก่จ่าสิบเอกสิริชัยจิตบุตรข้าถูกยิงที่ฝ่ามือข้างซ้ายแล้วก็กระสุนโดนที่แขนข้างขวาด้วยนะคะอีกนายหนึ่งก็คือสิบตำรวจเอกสุขสันต์นนโพข้าถูกยิงที่ต้นแขนด้านหลังข้างขวานะคะคือหน่วยงานนะคะก็ได้มีการปฐมพยาบาลแล้ว ก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปฏิบัติการต่อที่หมายข้าอยู่ในขั้นตอนของการเสริมความมั่นคงแล้ว ก็จัดระเบียบใหม่ นะคะเพื่อเป็นการสถาปนาเป็นแนวการวางกำลังของฝ่ายเราต่อไป ด้วยทหารที่บาดเจ็บข้าล่าสุดนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ข้าก็คือนายแพทย์ชวลิตสืบทรัพย์เข้าพร้อมกับทีมแพทย์ได้เข้ามารับตัวแล้วนะครับเพื่อที่จะไปรักษาที่ห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนข้าเจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์และก็ผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ ครับเมื่อวานวันนี้นะฮะหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าจะมีการลงนามหยุดยิงแล้วเขาบุกกระหน่ำเราหนักมาก ในทุกสมรภูมิหนึ่งในนั้นก็คือบริเวณหนองจานทราบกันดีนะครับเราสูญเสียเมื่อวานเนี่ย3นายด้วยกันหนึ่งคือพลทหารปฏิภาณศรีประดิษฐ์หรือว่าพลทหารหนึ่งนี่เป็นบรรยากาศที่ครอบครัวนะครับชาวม้งชาวบ้านมาต่างรอรับร่างนะครับของพลทหารหนึ่งที่พลีชีพปกป้องประเทศในสมรภูมิวิจารณ์จังหวัดสระแก้ว กองทัพได้นำร่างของพลทหารหนึ่งมาโดยเฮลิคอปเตอร์จากจังหวัดสระแก้วครับมาลงที่สนามบินชั่วคราวสยามวิวอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดซึ่งก็เป็นบ้านเกิด ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านชาวเกาะช้างสวมเสื้อสีขาวสีดำครับถือธงชาติร่วมไว้อาลัยสดุดีวีรุษที่สละชีพเพื่อชาติ กองทัพนำร่างพลทหารหนึ่งเนี่ยขึ้นรถนะฮะแล้วก็เคลื่อนไปยังวัดคลองนนทรีอยู่ในพื้นที่เกาะช้างครับ คุณพ่อชื่อคุณพ่อประดิษฐ์ศรี ประดิษฐ์ครับเล่าให้ฟังบอกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นคนว่านอนสอนง่าย แล้วตัวเขาเองเดินมาบอกพ่อนะว่าอยากเป็นทหาร อายุ 18ปุ๊บไปสมัครเลยครับ โอ้โห ไม่ต้องรอจากใบดำใบแดงไปสมัครเลยร่วมรบกับทหารแนวหน้าที่สระแก้วลูกชายโทรมาบอกนะก่อนเนี่ยก็คุยกันแบบกลัวเอ้ยไม่ได้กลัวบอกภูมิใจนะฮะภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติเราไม่เที่ยวคุณพ่อบอกอย่างนี้ครับ อย่าให้ดวงวิญญาณของลูกเนี่ยได้รู้นะว่าไม่ต้องห่วงพ่อแล้ว พ่อภูมิใจมากที่ลูกเป็นวีรบุรุษขอให้การสู้รบสงบเร็วๆก็พอแล้วคุณพ่อฝากไปบอกแบบนี้ครับ แต่ตอนที่ได้ติดต่อครับติดพูดยังไงกับคุณพ่อ พ่อหนูดีใจมาก หนูได้จะได้ไปรบไปช่วยชาติ แล้ววันนี้เสียไปแล้วพ่อจะบอกเขาอย่างพวกลูกไม่ต้องเป็นห่วงพ่ออยู่สวรรค์อยู่สวรรค์เธอภูมิใจมากที่ลูกเป็นวีรบุรุษทหารที่ช่วยรักชาติ ตอนหยุดยิงแล้วพ่ออยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลหรือฝ่ายตรงข้าม พ่อได้สงบได้แล้วครับ หยุดจริงได้ผมก็ดีใจครับ นะครับขณะเดียวกันลูกพี่ลูกน้องของพลทหารหนึ่งชื่อว่าคุณสิงหาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าหนึ่งเนี่ยไปเป็นทหารตอนที่ถูกเรียกเข้ากรมนะฮะเคยบอกว่าอยากรับใช้ชาติอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายรับปากแบบนี้นะฮะ ถ้าได้ลากลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะพาเขาไปเที่ยวทะเลเนี่ยเห็นไหมยังวัยรุ่นอยู่เลยนะลูกพี่ลูกน้องอายุพอ58 ปีแบบนี้ เสียใจครับที่ต้องเสียพี่ชายไปแต่ภูมิใจที่พี่ชายพลีชีพเพื่อชาติครับ โอเคงั้นก็ได้ แต่ว่าเราอยากจะหยุดตัวเลขเอาไว้เท่านี้จริงๆแต่ว่าท้ายที่สุดเราก็ได้รับข่าวเศร้าขึ้นมาจากทางด้านของภาคที่1อานะคะได้มีการโพสต์เข้าว่า เราได้สูญเสียวีรบุรุษทหารกล้าเป็นรายที่ 27 นะคะคือก่อนที่จะมีการประกาศหยุดยิงเพียงแค่ก่อนที่ถึง deadline หยุดยิงเพียงแค่ 10 นาทีก็คือ 11:50 น.ค่ะ ได้สูญเสียนายทหารท่านนี้ก็คือจ่าสิบเอกพีรยุทธ์ ณ วิไลเจริญข้ากองทัพภาคที่1นะคะได้มีการโพสต์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของจ่าสิบเอกพิยุทธ์ ณ วิไลเจริญซึ่งก็สังกัดอยู่ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่2กรมทหารปืนใหญ่ที่2รักษาพระองค์ข้าเสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจเข้าปกป้องอธิปไตยของไทยในพื้นที่ของชายแดนอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว กองทัพภาคที่1ขอสดุดีทหารกล้าได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจปกป้องอธิปไตยของไทย ในสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาซึ่งทางกองทัพก็จะมีการดูแลแล้ว ก็จัดพิธีศพอย่างสมเกียรติและจะดูแลสิทธิ์ต่างๆให้กับครอบครัวของทหารกล้าอย่างครบถ้วนต่อไปค่ะ ครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าก็ระบุเช่นเดียวกันเข้าวันนี้นะคะ27 ธันวาคม 2566 เข้าเวลา 11:50 น.อีก 10 นาทีเท่านั้นจะถึงช่วงเวลาหยุดยิงค่ะ จ่าสิบเอกพิยุทธ์ ณ วิไลเจริญได้มีการขนย้ายสิ่งของซึ่งเป็นอุปกรณ์เพื่อเสริมที่มั่นดัดแปลงให้แข็งแรงแต่ว่าฝ่ายตรงข้าม ก็คือทางด้านของเขมรเองเขาก็พยายามอย่างเต็มกำลังอานะคะที่จะสกัดกั้นฝ่ายไทยได้ยิงลูกปืนครบค่าแล้วก็ทำให้รถเนี่ยเสียหลักแล้วก็เสียชีวิตนั่นเองนะคะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง